กำลังเอาเรือขึ้นครับ นี่เจอกัน เดี๋ยวนี่แหละ น่าจะเดินทางด้วยรถ ATV นะครับ คันนี้แหละ ก็จะเอา ATV นะครับ ลากพ่วงเรือ เรือน่าจะเอาไปประมาณสองลำ สามลำครับวันนี้ แวะซื้อเสบียงอาหาร <laughs> ไว้กินยามตอนหิวนะครับ เตรียมน้ำแข็ง โอ้ <laughs> มีฮอดช้างบัดนี้ ตกปลาได้กินช้างแล้วบัดนี้
อ๋อ มัน
ไปจักหน่อย จักหน่อย
มันปิดบ่ได้
เออ มันบ่ต้องปิดบ่ได้หรอก ให้มัน เดี๋ยวมันก็ละลายเองแป๊บเดียว
มีน้ำแข็งก้อนสี่เหลี่ยม
ไปลงมึง ครับ ได้อยู่ เออ ได้
แล้วก็ให้เขา
<laughs> บ่ไหวดิ ไว้ใส่ ชึบ เสบียง สวัสดีครับ แหย่ไข่มดแดงบ่
อันนี้เขามาทำอะไรกัน
ฮะ
เขามาทำอะไรกัน
เอาลงเลยป่ะ <laughs> โอ้โห สายโหด นี่เนี่ย
บอกเลยกระเป๋าเต็มเป็นดอกสมุน
สวัสดีครับฟุกซ่าดัมโซโล่ครับมื้อนี้มาตกปลาคือเก่าครับ เดี๋ยว รอรับชมผลงานของมื้อนี้ เอามาติดตามกันว่าวันนี้
บ่เห็นเนี่ยผมไปใส่
เราจะมีกี่แต้ม นะครับ
เนาะ
วันนี้ก็เดินทางด้วยรถ ATV
มาก็บ่บอกเขา
ATV ของพวกเรานะครับ เนี่ยก็ลากเรือลากหยังนี่แหละ ลากเรือสองลำลง เดี๋ยวมารอรับชมไปพร้อมกันครับผม พอเอาเรือลงเสร็จนะครับ เดี๋ยวเอารถไปเก็บบัดนี้ <laughs> ไป เก็บทั้งข้างเทิงเด้ อ่ะ
ขึ้นโน้นให้เบิ่ง
โอ้สวยงามสวยงาม เหลือๆครับ <laughs> ว้าว พุ่นละแล้วก็จะเอารถไปเก็บพุ่นนะครับ จะมีต้นไม้อยู่นะ ขึ้นรถ วันนี้เรามาแบบมินิ นะครับ ก็เลยไม่ได้เอาพวกรถยนต์รถใหญ่มา เพราะว่ามันสถานที่ที่เรามา มันก็บ่ไกลนำแหละ คือออกจากหมู่บ้านมาประมาณ1 ถึง 2 กิโลแค่นี้เองครับ ไป ลงเรือ ตกปลา เปลี่ยนลำครับ เปลี่ยนลำพอดีว่าอันผิดพลาดทางเทคนิค เล็กน้อย <laughs> โอ้ยเล็กน้อย พอดีเอาอันลำสีแดงมาครับแล้วมันลำน้อยวันนี้เฮานั่งสองคนแต่มันเรือมันแบบ เรือมันบ่นิ่งนะ เราแบบขนาดบ่ได้ตีปลากันยังแบบ บ่นิ่งก็เลย ได้ เรือนี่ครับ เรือในตำนานเรืออีโปง มาวันนี้พร้อมแล้ววันนี้ ดีกว่าเก่านี่ดีกว่าเก่าเยอะ
สบายกว่ากัน
เออ โอ้ได้ฮอดลูกฝรั่งมาว่ะคือหัวแดงว่ะน้องเมฆ คือหัวแดง
มีขนมปังไม่พอจะก่อนคุณ
หลุดไปละ หลุดเปล่า ตัวใหญ่อยู่ 6-7 ขีด เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับ <laughs> มันสิหลุดมันสิหลุด โอ้ระดับนี้พอหลุดดอกนี่เบิ่งว่าเตรียมปากอยู่นี่ ปลากระสูบนี่ครับ ใส่ดีเลยแหละ มีตัวครับมีตัว โอ้ ใส่โลอ่ะ เกือบโลอ่ะ โชว์ปลาด้วยโชว์ปลาทั้งพีด้วย
มาเว้ย
เออ
ดัก
สุดยอดครับ
มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว ฝนไหมฝนนะมาแล้ว
สูงดีบอลเข้าประเข้มแล้วเว้ย
ใช่แบะปลาอย่าง ปลาสูบปลาสูบ
เอาเรื่องดีๆมีกระป๋อง ปลาขึ้นเดียวคุณได้สิ เรื่องดีๆ
ช่อนช่อนช่อน โอ้สวย กึบ แดดก็ร้อนเลย กระสูบครับ ใส่กำลังมันๆดี ใส่ยำเบิดตัว กลางอ่อน ตอนนี้กำลังคุ้มเอาอีกจากไม้นี่ก็ อาจจะกลับ เริ่มส่งสัญญาณบ่ดีแล้วบ่ฟ้าบ่ กินข้าวครับผม มื้อเช้าบ่ได้ปั่นกินข้าว ได้กินข้าวไว้ เดี๋ยวกินข้าวกัน เดี๋ยวเอาแฮงกัน มาต่อกันอีก ช่วงบ่ายพอดี ฝนมาแล้ว
แต่ว่าตอนหนูจะทายด้วย
อิหยังอีก อิหยังเนี่ย ได้อิหยัง <laughs> ปลาสู ตอนนี้เฮากะ ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ ประมาณ 5 โมงเกือบ 6 โมง แล้วเฮาก็จะ เข้าบ้าน ไปประกอบ เมนูในวันนี้นะครับ เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งว่า เฮาสิ รังสรรค์เมนูที่แบบเฮาได้มาเนี่ย เฮาจะไปเฮ็ดหยังกิน เดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับผม เดี๋ยว
พี่เบรกไง
เอาเรือขึ้นก่อนครับ ฝากใช้นะ เดี๋ยวเอาเรือขึ้น อีกสองลำแล้วก็เอา คือจะมีคันสีน้ำเงินนี่ใส่ตัวนี้สอง เวลาพ่วงคันแดงอีก ใส่รถซาเล้งไปอีกคันหนึ่ง เหลืออีกลำหนึ่ง เอ้ย เหลืออีกสองลำนะครับ เดี๋ยวกำลังเอา
ได้ปลาหนึ่งตัวยังไง
เรือยืมเขาไปส่งเขาคืน แล้วก็สิไปเอาเรือน้อยของเขากลับมาอีกลำหนึ่ง
แล้วก็ได้
เพราะว่าที่แรก
ตัวติด เลย
เขาจะเอาเรือของเขาไป แต่ว่ามันลำน้อยครับ มันนั่งยาก <laughs> ก็เลยได้ไปยืมเรือของเขาอยู่นี่แหละ ก็เป็นของทีมงานเจ้าของ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการเอาเรือนะครับ ขึ้นเป็น มันจะเป็นพักเป็นโพนขึ้นไปจั่งซี้ เบิ่งว่าเราสิเอาขึ้นจั่งใดเด้อ
โอ้
แต่ก็จะใช้
ใครตัวใหญ่แค่
ร ถ ATV
พ่อเหรอ
นะครับ ลาก
อือหือ
บ้านครับ กลับบ้าน เช็คเบิ่งก่อนว่ามันแน่นบ่ เดี๋ยวมันสิหลุด แน่น ไป กลับบ้านเรา ครับผม เป็นไงบอล จักแต้มมื้อนี้
4 แต้มครับ
4 แต้มแน่นอนนะว่า
บอลปลาเค็มครับ
ฮะบอลปลาเค็ม
บอลปลาเค็ม
ฉายาบ่
ฉายาบอลปลาเค็ม
<laughs> อันนี้ กุ๊กเฮาครับ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ด เมนูหยังนี่เชฟ เมนูหยังมื้อนี้
ย่าง
ย่างมาแล้วเมนูเฮาสิเฮ็ด3รูปแบบด้วยกันครับมีเผา มีปิ้งมีย่าง <laughs> สรุปแล้ว3อันไม่กันเดียวกันเบิดตัวนี้ที่
ครับตีปลาโดครับตีปลาสู
เกีย <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ ถ้ามัก จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ให้นำในเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันเดี๋ยวผมสิพาไปเฮ็ดหยังกัน ทีมงานหมู่เฮามีเพียบพร้อมครับ เจอกันคลิปหน้า